สวัสดีค่ะ สิริเพ็ญ ลาภวงศ์เมธี ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาศักยภาพวิสาหกิจชุมชนค่ะ ในโลกที่การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ เครือข่ายกลายเป็นพลังสำคัญที่เชื่อมโยงผู้คนองค์กรและชุมชนเข้าด้วยกัน ไม่ใช่เพียงเพื่อการอยู่รอด แต่เพื่อการเติบโตที่มั่นคง การส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายคือหัวใจสำคัญที่จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ การแลกเปลี่ยนความรู้ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เครือข่ายที่เข้มแข็งจะช่วยให้ชุมชนมีพลังในการสร้างอนาคตและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะ การเปิดอกตลาดใหม่ หรือความร่วมมือกับพันธมิตร การส่งเสริมเครือข่ายที่ดีจะช่วยให้ชุมชนของเราไม่เพียงแค่เติบโต แต่ยังสามารถส่งต่อความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่นได้อีกด้วยสำหรับในตอนที่ 3.1 ความรู้เกี่ยวกับเครือข่าย เป็นการอธิบายถึงความหมาย ความสำคัญ และประเภทของเครือข่าย รวมทั้งจะได้ทราบถึงความเป็นมาของเครือข่าย ว่าเกิดขึ้นอย่างไร ซึ่งทั้งหมดเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครือข่าย ที่ผู้เรียนจะต้องทำความเข้าใจก่อน และไปศึกษาในประเด็นอื่นๆต่อไปค่ะ หากพร้อมแล้ว ขอเชิญผู้เรียนทุกท่านติดตามได้จากสื่อสำหรับตอนที่ 3.1 ความรู้เกี่ยวกับเครือข่ายได้เลยค่ะ
ความหมายของเครือข่าย เครือข่าย หมายถึง รูปแบบของความสัมพันธ์หรือความเชื่อมโยงกันระหว่างกลุ่มหรือองค์กร หรือชุมชนที่ต่างมีความเป็นอิสระต่อกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พึ่งพาซึ่งกันและกัน เสริมสร้างพลังในการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินกิจการของสมาชิกในเครือข่าย ความสำคัญของเครือข่าย เครือข่ายเป็นนกลไกประสานผลประโยชน์และช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคน กลุ่มคน และองค์กรต่างๆ ที่อยู่ร่วมกันในสังคม มีบทบาทสำคัญดังนี้ 1. เสริมพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นการสร้างจุดแข็งให้กับองค์กรที่รวมกันเป็นเครือข่าย 2. เป็นช่องทางที่สำคัญในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน 3. เป็นนกลไกในการสร้างนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ 4. เป็นเวทีของการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างองค์กรที่รวมกันเป็นเครือข่าย 5. เป็นแหล่งรวบรวมเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และรับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ เครือข่ายแบ่งได้หลายลักษณะ ดังนี้ เครือข่ายแบ่งตามลักษณะความสัมพันธ์ แบ่งได้2ประเภท คือ 1. เครือข่ายแบบแนวนอน เป็นเครือข่ายที่เกิดมาจากบุคคล กลุ่มคน หรือองค์กรที่อยู่ในระดับเดียวกัน มีอาชีพหรือความสนใจร่วมกัน เช่น เครือข่ายเกษตรกร หรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน 2. เครือข่ายแบบแนวตั้ง เป็นเครือข่ายที่เกิดขึ้นในลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานของรัฐกับชาวบ้าน องค์กรพัฒนากับชาวบ้าน หรือนายจ้างกับลูกจ้าง เพื่อให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือกัน เครือข่ายแบ่งตามขอบเขตของชุมชนหรือพื้นที่ แบ่งได้2ประเภท คือ 1. เครือข่ายภายในชุมชน เป็นการจัดความสัมพันธ์ภายในชุมชน ของกลุ่มกิจกรรมที่ร่วมมือทำเรื่องประเภทเดียวกัน เช่น พัฒนาความรู้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาทักษะสมาชิก 2. เครือข่ายภายนอกชุมชน เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มที่ทำกิจกรรมต่างกัน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน เครือข่ายแบ่งตามลักษณะเชิงพื้นที่และเชิงประเด็นกิจกรรม แบ่งได้3ประเภท คือ 1. เครือข่ายระดับหมู่บ้าน เป็นการสร้างเครือข่ายของกลุ่มกิจกรรมที่มีอยู่ภายในหมู่บ้าน เพื่อความสะดวกในการประสานงาน และการจัดสรรทรัพยากรในพื้นที่ 2. เครือข่ายระดับตำบล เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายกลุ่มระหว่างหมู่บ้านเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างอำนาจต่อรองทางด้านการตลาด 3. เครือข่ายระดับอำเภอและจังหวัด เป็นการเชื่อมโยงกลุ่มกิจกรรม ทั้งระดับอำเภอและจังหวัด เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหา เครือข่ายแบ่งตามวัตถุประสงค์หรือภารกิจ แบ่งได้3ประเภท คือ 1. เครือข่ายเชิงประเด็น เป็นเครือข่ายที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหา หรือดำเนินการในประเด็นเฉพาะ เช่น เครือข่ายสิ่งแวดล้อม 2. เครือข่ายแลกเปลี่ยนทรัพยากร เป็นเครือข่ายที่เกิดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนทรัพยากรต่างๆ ระหว่างสมาชิก เช่น ความรู้ หรือเทคโนโลยี 3. เครือข่ายผลประโยชน์ร่วม เป็นเครือข่ายที่สมาชิกมีผลประโยชน์ร่วมกัน เช่น สมาคมวิชาชีพ หรือสหภาพแรงงาน เครือข่ายแบ่งตามการเป็นทางการ แบ่งได้2ประเภท คือ 1. เครือข่ายที่เป็นทางการ เป็นเครือข่ายที่มีข้อตกลง ระบบ ระเบียบของความสัมพันธ์ และมีวัตถุประสงค์ร่วมกัน เช่น เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน 2. เครือข่ายที่ไม่เป็นทางการ เป็นเครือข่ายความสัมพันธ์ทางสังคม มีข้อตกลงเฉพาะกิจกรรม มีวัตถุประสงค์เฉพาะเรื่อง แต่ไม่มีข้อตกลง ระบบ ระเบียบของความสัมพันธ์ และมีวัตถุประสงค์ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง การทำงานของเครือข่าย เกิดจากกลุ่มและองค์กรที่ทำงานในเรื่องเดียวกัน มาร่วมมือกันเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เกิดพลังในการทำงานให้บรรลุผลสำเร็จมากขึ้น รวมทั้งเป็นแรงจูงใจที่ทำให้กลุ่มและองค์กรต่างๆ สนใจเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเพิ่มขึ้น โดยการก่อตัวของเครือข่ายเกิดขึ้นได้ 3 ลักษณะ คือ 1. เกิดจากการจัดตั้งของภาคส่วนต่างๆ 2. เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการเรียนรู้ร่วมกัน และ 3. เกิดจากสถานการณ์ที่กระตุ้นให้เกิดกระบวนการเครือข่าย แนวทางการสร้างพัฒนาเครือข่าย เริ่มจากความสัมพันธ์แบบเครือญาติ เพื่อนบ้าน และพรรคพวกเพื่อนฝูง ผ่านกระบวนการประกอบอาชีพ ประเพณี พิธีกรรม ความเชื่อ และวัฒนธรรม วัด โรงเรียน และโครงสร้าง ช่องทางการติดต่อสื่อสาร ซึ่งถือเป็นรากฐานที่สำคัญ นำไปสู่ความร่วมมือในชุมชน และได้พัฒนาไปสู่กลุ่มที่เป็นทางการ เกิดการสร้างความสัมพันธ์กับภายนอก เชื่อมโยงระหว่างบุคคล องค์กร หรือหน่วยงานอื่นๆ มากยิ่งขึ้น โดยสามารถแยกพิจารณาระดับความสัมพันธ์ออกเป็น 3 ชั้น คือ ชั้นฐานความสัมพันธ์ของชุมชน ชั้นกลุ่มต่างๆ หรือพลเมืองที่ตื่นตัว และชั้นกลางหรือแกนนำ และปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเครือข่ายทางสังคมของชุมชน คือ ฐานความสัมพันธ์ที่หลากหลาย สถานภาพของแต่ละกลุ่มและบุคคล ผู้นำ ภูมิศาสตร์และทรัพยากร ศูนย์รวมจิตใจและสำนึกร่วมของคนในชั้นสังคม โครงสร้างและช่องทางการติดต่อสื่อสาร ธรรมเนียมประเพณี ผลประโยชน์ร่วมกันกับความเข้าใจของคนในชุมชน และกระแสความคิดในสังคม
จากการศึกษาสื่อเรื่องต่างๆในตอนที่ 3.1 พอจะสรุปได้ว่าเครือข่ายเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพและขับเคลื่อนการพัฒนาในหลากหลายมิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม หรือสิ่งแวดล้อม จะเห็นได้ว่าการสร้างและพัฒนาเครือข่ายให้เข้มแข็งนำมาซึ่งโอกาสและความสำเร็จในระยะยาวค่ะ ในลำดับถัดไปการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของหลักการ องค์ประกอบและพัฒนาการของเครือข่าย จะเป็นเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ และเป็นส่วนที่ผู้เรียนจะต้องทำความเข้าใจ เพื่อการนำมาใช้ในการส่งเสริมและพัฒนาเครือข่าย ติดตามในตอนต่อไปได้เลยค่ะ